สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับรายการ Explore เหรอ ก็คือเป็น EP แรกเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ และก็ยังได้เห็นมีผมแล้วก็ภรรยานะครับ ปกติเราจะมีกันเป็นแก๊งสุขุมมิตร ชายโสด 5 คน มีน้องโบ มีน้องมุที่เป็นครีเอทีฟนะครับ วันนี้เราเหลือกันแค่ 2 คน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันหยุด และผมกำลังจะไปเที่ยว และมันก็รบกวนผมให้ไปถ่าย เพราะว่าผมกำลังจะไปไต้หวัน เขาก็เลยบอกว่าไปไต้หวันเนี่ยต้องไปลองนะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปกิน ชานมไต้หวันกัน ไปกันเลย
เออนมแบบนม
นมแบบนุ่มนมแบบนมตะโกน
แต่ไม่ค่อยได้กลิ่นชา
ใหญ่ ใหญ่ โหโออาแบบใหญ่โตมาก อันเนี้ยชานมแน่นอนไม่ใช่นมแล้วก็ชา แต่เราไม่ได้ดูวันไงว่าเขาปิดวันจันทร์ แต่เมื่อกี้เหมือนประตูมันเปิดอยู่ เราก็ได้ภาพมาแวบนึง ก็คือถ้าใครจะมาที่นี่ก็อย่าลืมดูวันด้วยนะ ค่อนข้าง Instagrammable มากๆ ในหมู่มวลทั้งหมดอันนี้ชาชัดสุด ถ้าใครชอบชาเข้มข้นอ่ะ ซึ่งเรามาดูซิว่าชานมไต้หวันที่เขาบอกว่าไปไต้หวันต้องไปกินเนี่ยต่างจากร้านที่ไทยยังไง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าแต่ละร้านจะเป็นยังไง ไปกันเลย ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่กันที่โรงแรมตอนนี้ 8:30 นเดี๋ยวเราจะออกไปกินชานมไข่มุกไต้หวันกันนะครับ เมื่อคืนเรามาถึงกันประมาณทุ่มนึง มาถึงก็มากินชาบูมาล่าเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปกินอะไรเป็นร้านแรก ไปกันเลย เลือก คือได้เงินเหรอ
ได้เงิน เบอร์10 Inside every problem lies an opportunity ในทุกๆปัญหาจะมีโอกาสเสมอค่ะ
อ๋อนั่น ครับร้านแรกเราได้มาแล้วชื่อร้านว่า xing fu tang น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะเขาเคลมว่าเขาเป็น number one ไต้หวันซึ่งผมจะให้คะแนนตาม 1 เรื่องของนม 2 ก็คือเรื่องของกลิ่นชาความเข้มข้นของชาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของไข่มุก ว่าจะเป็นไข่มุกยังไงนิ่มไหมแข็งไหมอะไรอย่างนี้ เจ้าเนี้ยรู้สึกว่านมชัดๆเลยแต่เรื่องของชาจางมากส่วนไข่มุกเนี่ย ผมว่าหวานกำลังดี ไม่ได้หวานมากก็คือถ้าใครชอบความนมหน่อยร้านเนี้ยก็แนะนำแหละ
เออนมแบบนม
นมแบบนุ่มนมแบบนมตะโกน
แต่ไม่ค่อยได้กลิ่นชา
ใช่ชาจางมาก
ปกติถ้าที่ไทยอ่ะจะสั่งเป็นหวานน้อยแล้วก็จะได้หวานประมาณอย่างเงี้ยหรือหวานกว่านี้ด้วย
อันนี้น่าจะหวานประมาณ50ที่ไทย
อืม
ด้วยซ้ำจะพาไปกินอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะน่าเบื่อก็เลยพามาเที่ยวบ้าง
ใช่
อันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เอ่อชื่อไข่เจ๊ก
<laughs> อันนี้อยู่ที่อนุสรณ์สถานเชียงไคเชกนะครับก็คือเหมือนเขาเป็นผู้ก่อตั้งประเทศไต้หวันมั้งถ้าจะไม่ผิดใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันจะบอกว่า ใหญ่ ใหญ่ นี่คือเดินอีกไกลเลยนะกว่าจะถึงตรงนั้นนะ ตอนดูในรูปก็รู้สึกว่าก็ธรรมดาเฉยๆไม่น่ามาเดินเท่าไหร่แต่ว่า
ธรรมดา
พอมันมาเดินแล้วมันก็รู้สึกว่า
โอ้
โหโออาแบบใหญ่โตมาก
อลังมาก
เมื่อกี้อ่านข้อมูลมาบันไดตรงนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด89ขั้น ตามอายุของท่านประธานาธิบดีเชียงไคเชกตรงนี้ก็จะเป็นหินอ่อนทั้งหมด เป็นกำแพงหินอ่อนทั้ง4ด้านเลยแล้วก็ข้างในก็จะมีรูปปั้นประธานาธิบดีท่านเชียงอยู่
เขาบอกเอียสูง70 เมตร
สูง70เมตรเลยฮะ
อืม
แล้วก็หลังคาตรงนู้นหลังคาข้างบนตรงนู้นก็จะเป็นหลังคาสีน้ำเงินแล้วก็ข้างในตรงกลางอ่ะมันจะมีรูปพระอาทิตย์อยู่ใช่ไหมแล้วก็มีสีน้ำเงินอยู่ซึ่งคือเขาพยายามทำให้มันสอดคล้องกับธงของประเทศมากที่สุด คือถ้าใครยังไม่เคยมาก็ควรมาแหละแต่ถ้าเคยมาแล้วก็มันก็เหมือนเอาไว้เรามาเดินเล่นก็พามาเที่ยวแบบกรุบกริบไปเราไปดูชานมของเรากันต่อเลยจะไปร้านไหนกันต่อ
ไปค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันร้านที่2แล้วชื่อร้านว่า50 lan สักอย่าง LAN อ่ะ50เราสั่งไข่มุกเล็กมาเพราะว่าเราต้องกินอีกหลายร้าน ถ้าเทียบกับร้านแรกนะ นมร้านนี้ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ชาเนี่ยชัดเลย เนื่องด้วยความว่ามันเป็นไข่มุกเล็กมั้ง มันก็จะนิ่มๆเละๆหน่อย แต่ว่าไม่ถึงกับเละมากนะ มันยังมีความเด้งๆหนืดๆอยู่ แต่ถ้าถือว่าเป็นชาไหม อันเนี้ยชานมแน่นอน ไม่ใช่นมแล้วก็ชา
อืมชาชัด
ชาชัด น
นมไม่ชัด
มไม่ได้แบบชัดขนาดนั้น
แต่หอม แต่หอมมากหอมชามาก
หอมชา นิยามของคำว่าชานมร้านนี้คือโอเคนะ ถ้าไข่มุกก้อนใหญ่มันอาจจะได้เคี้ยวเหมือนร้านเมื่อเช้า เหมือนร้านแรก
ใช่แต่อันนี้โอเคอยู่โอเคอร่อยอร่อย
โอเค ไปร้านที่3กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชานมร้านที่3 จริงๆมาเทคเอา a y ได้แหละแต่ว่าเรามานั่ง
เทคเวได้ใช่
เพราะมันก็คือร้านอาหารร้านหนึ่งเหมือนกัน
อือหือ
ซึ่งร้านนี้ชื่อว่าอะไรนะ Chun Shui Tang
<laughs> เขาบอกมันเก่าแก่มันเป็นร้านเก่าแก่
คิดว่าน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ ร้านนี้มันเปิดมาตั้งแต่ปี 1983 แล้วก็มีคน recommend มาหลายคนว่าอร่อย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
แต่ขั้นตอนการสั่งบอกเลยว่าค่อนข้าง คือมันง่าย แต่มันก็มีความยากอยู่ในนั้นด้วย
เออต้องมีเน็ต
เพราะว่ามันต้องใช้ QR ในการสแกน พอสแกนเสร็จแล้วเราออเดอร์เสร็จปุ๊บ แล้วตอนเราออเดอร์เนี่ย มันมีภาษาอังกฤษแหละ
ใช่
แต่บางส่วนมันเป็นภาษาจีน
ใช่ส่วนที่มันถามแบบจะเอาเผ็ดไหมจะเอาหวานไหมจะเอาน้ำแข็งอะไรมันเป็นภาษาของเขาหมดเลย
หวานไหมหวาน เราอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะเราก็ต้องใช้
เออ
Google Translate ต้องใช้เน็ต ฉะนั้นก็คือถ้าใครมาเที่ยวก็ต้องมีเน็ตด้วยนะครับ
อืมมันช้า
แล้วพอเรากดสั่งอะไรเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นบาร์โค้ดขึ้นมาให้เราไปจ่ายตังก่อน แล้วเราถึงจะได้อาหาร ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาลองชิมเลยดีกว่า รสชาตินมจะค่อนข้างนวลกว่าร้าน 50 แต่ว่ากลิ่นชาจางกว่าร้าน 50 ส่วนไข่มุกเรียกว่าไม่หวานเลยดีกว่า ถ้าเทียบกับร้าน 50 ตะเกียไข่มุกอันเนี้ยค่อนข้างจืด แต่ว่ายังมีความหนึบอยู่ อันนี้คือหวานปกตินะ เทียบกับหวาน 50% หรือ 25% ที่บ้านเราเลย
กลิ่นชาอย่างที่เธอบอกอ่อนกว่านิดนึงแต่ก็หอม
แต่ว่าไข่มุกไม่หวานเลย ไม่มีความหวานเลย
อืมไม่หวานเลย
ฉะนั้นอย่าสั่งหวานน้อย
อร่อยสำหรับคนชอบกินหวานน้อยอร่อยเลย
อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปตะเกียราคาร้านที่เราไปกินมาที่ผ่านๆมา ส่วนใหญ่มันจะประมาณ 50 ดอลลาร์ไต้หวัน แต่แก้วเนี้ยค่อนข้างแรงอยู่ประมาณ100 ส่วนอาหารที่เราสั่งมาก็จะเป็นวันตันซุป เป็นเกี๊ยวแบบเผ็ด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกับเห็ด ผัดกับเห็ด แล้วก็ ในตอนสั่งอ่ะ ถ้าเรามีเครื่อง translate อ่ะ มันจะมีอันนึงให้เราติ๊กเพิ่มความเผ็ดได้ ฉะนั้นก็ถ้าใครมี Google Translate ก็ลอง translate ดูว่ามันคืออันไหน สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับอรุณสวัสดิ์เช้าอีกวันหนึ่งครับ ตอนนี้ 10:30 เราอยู่กันที่ ซินไป่ถูนะมันเป็น เหมือนเป็นที่เที่ยวบ่อน้ำพุร้อน แต่เราไม่ได้ดูวันไงว่าเขาปิดวันจันทร์ แต่เมื่อกี้เหมือนประตูมันเปิดอยู่นักท่องเที่ยวก็เลยเดินเดินเดินเข้าไป เราก็ได้ภาพมาแวบหนึ่ง ก็คือถ้าใครจะมาที่นี่ก็อย่าลืมดูวันด้วยนะ ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะปิดกันวันจันทร์ เราก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุก็จะมากันมากกว่า เราก็จะมาแช่บ่อน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันมีทานน้ำก็ถ้าใครจะมาที่นี่หลักๆ ก็เริ่มต้นจากสายสีแดงก่อน แล้วเราก็มาลงเป่ยโถสักอย่าง แล้วเราก็มาต่อสายสีชมพูแค่ป้ายหนึ่งลงซินเป่ยโถ ใช่ไหมแล้วเราก็ถึงแล้ว นี่อย่างที่บอกว่าเขามาแช่ออนเซ็นกันใช่ไหม ที่นี่เขาก็จะมี ให้เข้าไปแช่ออนเซ็นได้โดยที่เราไม่ต้องแก้ผ้าอ่านไม่ค่อยออกอะแต่คิดว่าน่าจะ 30 ดอลลาร์กับ 60 ดอลลาร์นะถ้าใครอ่านออกก็ลองแปลดู แต่ส่วนใหญ่ข้างในก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนชรามาแช่น้ำแล้วก็ ไม่ต้องอายเพราะว่าไม่ค่อยมีวัยรุ่นเท่าไหร่ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน nap tea ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เจาะนะ คือยังไม่กล้าเจาะเพราะแก้วค่อนข้างน่ารัก ค่อนข้าง Instagrammable มากๆ คืออันนี้ไม่ได้อยู่ใน list แต่ว่าเห็นใน Google มันดาวเยอะดีก็เลยแวะมา อ่ะ เรามาลองชิมเลยดีกว่า คล้ายๆร้าน 50 นมก็คล้ายๆกันค่อนข้าง light แต่ว่าหวานกว่า 50 ตัวไข่มุกเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มกว่าเละกว่าไม่ได้หนึบเท่า แต่กลิ่นชาคือแรงมากดีมาก คือชาชัดเจน คือถ้าใครชอบกลิ่นชาชัดเจนนะร้านนี้ก็โอเค แต่ว่าค่อนข้างหวาน อันนี้คือสั่งหวานปกตินะ ก็ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดหวานให้เหลือสัก 50 ของที่นี่ก็ได้ ก็จะหวานน้อยลงมาหน่อย เพราะคิดว่าตัวไข่มุกอะหวานอยู่แล้ว คล้ายๆร้าน 50อะ
ไข่มุกนิ่มกว่าอย่างที่ว่า
ไข่มุกนิ่มกว่า แล้วก็หวานค่อนข้างหวานกว่า
แต่กลิ่นชาเบากว่า
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าความหวานหรือเปล่า มันหวานกว่า
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไป มีร้านอยู่ข้างๆกัน ร้านนี้เล็งมานานแล้วเหมือนกัน มินิมอล ไปร้านต่อไป นะครับ ร้านต่อไปก็ชื่อว่า oolong tea project ค่อนข้างมินิมอล ถ่ายรูปได้เหมือนกัน ถ้าใครชอบแบบสายมินิมอล ร้านนี้อยู่ข้างไอ้ร้าน 50 ที่เรากินเมื่อวานเลย <laughs> อ่ะ เรามาชิมกันดีกว่า นี่คือหวานปกตินะหวานนิดเดียวน่าจะเหมือนหวาน50 25บ้านเราส่วนไข่มุกค่อนข้างหนึบ texture ได้เคี้ยวกลิ่นชานี่ชัดเจนมากค่อนข้าง light แบบถ้าเทียบกับร้านตะกี้นะ อันนี้หวานน้อยกว่าแล้วก็ light กว่าเหมือนสภาพก็เลยมินิมอล อร่อยแบบมินิมอล อันนี้ยังมีแก้วเดิมอยู่นะ <laughs> เป็นไง
หวาน
ถ้าเทียบอันนี้อันนี้หวานกว่า
ไปลองชิมอันนี้ใหม่แล้ว
อันนี้หวานกว่า
อ่ะแล้วชิมอันนี้
จืดกว่า
เอาเหรอ ลิ้นแต่อันเนี้ยกลิ่นชาชัด
ในหมู่มวลทั้งหมดอันนี้ชาชัดสุดถ้าใครชอบชาเข้มข้นอ่ะอูหลงก็เข้มข้นสุดในหมู่มวลทั้งหมด
กว่า
แต่ถ้า plain กลางๆนะร้านที่เรากินเมื่อวานร้านที่3อันนี้
อร่อยนะไอ้ที่เป็น
ชุยฉวน
ชุย อันนั้นเป็นที่เขาเป็นดั้งเดิมอร่อย
ถัง ดั้งเดิมอันนั้นคือทุกอย่างมัน balance หมดส่วนนมคล้ายๆกันหมด
ใช่
light ๆไม่ได้แบบนมแบบนวลมากแต่ร้านแรกอะนมอย่างเดียวชาไม่ค่อยมี
อืมก้า
แต่ร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้ค่อนข้างจะแพงร้านนี้70
75
oolong tea project
อ๋ออันนี้55
อันนี้55อ่ะชาปกติอ่ะ45
อืม
บวกไข่มุกอีก10เป็น55เทียบกันอ่ะอันนี้น่าจะคุ้มค่ากว่า
อืม
ไม่แพงมากแล้วคนต่อคิวเยอะมากเลย <laughs> ร้อนจริงป่ะ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันย่านซีเหมยติงย่านที่นักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวกันที่นี่แล้วเราก็แวะกินของคาวกันบ้างไก่ทอดชิ้นนี้100แต่แบบเอาอกไก่มาแบบตัดเป็น butterfly ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็คลิปนี้ Explorer ของเราก็ประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรให้ดูเยอะมากต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าเราก็มีแผนเที่ยวของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยชานมที่ไต้หวันมันเป็นยังไงแต่ละร้านเป็นยังไงความหวานเป็นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น taste ส่วนตัวแล้วกันเนาะเป็น opinion ส่วนตัวยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องสุขุมมิตรไว้ด้วยนะครับพยายามจะหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้คนได้ดูกันแหละ ส่วน Explorer คลิปหน้าเราจะไปลองอะไรกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็ทริปนี้มันมีแค่เราสองคนนะมันก็จะทุลักทุเลกันหน่อยคนนึงก็ต้องถือคนนึงก็ต้องกินคนนึงก็ต้องถ่ายมันก็จะลำบากหน่อยก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย